ในโอกาสต่อไปก็ให้ตั้งใจฟังธรรม ในการฟังธรรมนั้น ก็เรามีสติ กำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจ เหมือนกับที่เราภาวนาสักครู่นี้ คือรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ในการ ฟังธรรมไปด้วย ปล่อยให้เสียงของธรรมะ ผ่านเข้าไปในโสตประสาทของเรา เมื่อเรามีภาชนะ ที่ว่างที่สงบ กระแสแห่งธรรมนั้นย่อมจะเข้าไปในความรู้สึก ในใจได้ง่าย ให้เราตั้งใจทำจิต ของเราให้นิ่งๆอยู่ในปัจจุบันธรรม วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวัน อาสาฬหปุรณมีบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้า พระบรมศาสดาของเรานั้น ได้ทรงแสดงธรรมะ เทศนาเป็นครั้งแรก เทศนาสอนพระปัญจวัคคีย์ ซึ่งพระอัญญาโกณฑัญญะซึ่งเป็นหัวหน้าพระปัญจวัคคีย์นั้น ก็มีดวงตาเห็นธรรม เกิดพระสงฆ์สาวก เกิดพระธรรมคำสอนขึ้นพระสงฆ์สาวกก็เกิดขึ้นเป็นองค์แรกในโลก วันนี้จึงเป็นวันคล้ายวันอาสาฬหปุรณมีบูชา เป็นวันที่พระรัตนตรัย ทั้งสามมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นสมบูรณ์ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระปัญจวัคคีย์นั้น ได้ทรงแสดง ธรรมจักรกับปวัตนสูตร คือจักรของธรรมะนี้ให้เป็นไปณป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสี พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงยก ที่สุดแห่งการกระทำสองอย่าง คือการทรมานตน เพื่อที่จะได้ให้รู้ที่เห็นธรรมได้บรรลุธรรมนั้น ก็ไม่ใช่ทาง ความพอใจยินดี ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ทั้งหลายนั้น ก็ไม่ใช่ทางที่จะเห็นธรรมะ หรือภาษาบาลีก็ว่า กามสุขาริกานิโยโค อัตตกิลมัฏฐานุโยโค คือทางทั้งสองนี้ ถ้าผู้ที่ต้องการความสงบทางใจแล้ว ถ้าเดินไปในทางทั้งสองนี้ก็จะไม่สงบ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เดินในทางมัชฌิมาปฏิปทา คือศีล สมาธิและก็ปัญญา มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ความเห็นชอบนั้นเป็นอย่างไร ความเห็นที่ถูกต้อง ที่เป็นไป เพื่อออกจากกองทุกข์ มีความเห็นว่าความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตายนี้แหละ เป็นทุกข์ ทุกข์นี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงรู้จักกำหนดรู้ รู้จักทุกข์ว่าเป็นอย่างนี้ นี่มีความเห็นชอบ เห็นว่าเหตุที่ให้เกิดทุกข์ทั้งหลายนั้น ก็เรียกว่าตัณหา ซึ่งมีกามตัณหา ความยินดีพอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ วิภวตัณหา ความไม่อยากมีอยากเป็นภวตัณหาคือความอยากมีอยากเป็น อันนี้เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ นิโรธะความดับ ดับความร้อน ดับความโลภ ดับความโกรธ ดับความหลง ออกไปจากจิตใจ ใจของเราที่ร้อนที่ทุกข์นั้น ก็เพราะความโลภ ความโกรธ และความหลง ที่หุ้มห่อจิตใจของเราไว้ ชักนำจิตใจของเราให้มีความเห็นผิด จึงเกิดความทุกข์ อยู่ในใจเสมอ เมื่อนิโรธานี่คือความดับ ดับโรคโกรธหลงได้ จิตใจก็มีความเย็น มีความสะอาด มีความสว่าง มีความสงบ เพราะฉะนั้นนิพพานะก็คือความเย็น ซึ่งเป็นภาษาบาลี ซึ่งแปลว่าความเย็น สบาย ความเห็นที่ถูกต้องก็เห็นว่า ศีล สมาธิและก็ปัญญา เป็นมรรคเป็นทางเดิน ที่เราควรจะปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความเย็นภายในจิตใจ ศีลคือความตั้งมั่นที่ถูกต้อง ความสำรวมระวังทางกายวาจา อย่างวันนี้ก็เป็นวันสำคัญพวกเราก็ได้มาถือศีลแปด เอากายของเรานี้แหละ ห่างไกล จากความสุขความสบายทั้งหลาย ได้มาอยู่ในที่สงบสงัด ก็เป็นศีล เป็นกายวิเวก มานั่งสมาธิแม้ว่าจะหลายคนก็ตามเราก็นั่งเหมือนนั่งคนเดียว ได้ยินเสียงพระธรรมนี้เข้าไปในโสตประสาทของเรา เกิดจิตสงบ เป็นสมาธิ เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เป็นปัญญา เพราะแต่สภาวะเดิมของใจนั้น ใจนั้นเป็นประภัสสร จิตตังประภัสสลัง แต่ว่าสิ่งที่จรมาที่หลังนั้นน่ะ มาหุ้มห่อจิตใจของเราไว้ต่างหาก ทำให้ใจของเรานี้เศร้าหมองไป แต่เมื่อโลภโกรธหลงเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งเข้า จึงเกิดเป็นอนุสัยคือสิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในจิต ชักนำจิต ให้เห็นผิด พูดผิดคิดผิดทำผิดก็จึงเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ อยู่เสมอ เมื่อเรามาบำเพ็ญภาวนา บางครั้งบางคราวนั้น ก็เพื่อที่เราจะมารู้จักจิตใจของเรา เพราะจิตใจของเรานี้มีคุณค่ามหาศาลที่สุด เมื่อจิตใจของเราดี จิตใจของเรามีปัญญา เราจะไปประกอบอาชีพ ที่เราได้ทำอยู่ก็มีความเจริญก้าวหน้า เมื่อเราจะมาปฏิบัติธรรมก็เกิดความเจริญในทางธรรมะ เพราะถ้าเราไม่รู้จักจิตใจไม่ฝึกจิตแล้ว เราจะไม่รู้จักความจริง เราทุกคนมีสังขารร่างกาย แต่เราไม่เคยมาดูว่า หรือไม่เคยมารู้ไม่เคยมาเห็น ว่าสังขารร่างกายที่เรานั่งอยู่นี้เนี่ย ที่มันมีความเสื่อมความสิ้นไปนี้เรารู้จักไหม เราเห็นความเกิดเห็นความแก่ความเจ็บความตายไหม ทุกคนก็รู้อยู่ว่าร่างกายนี้ ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นธรรมดา แต่ใจของเรายอมรับ ความเป็นจริงหรือยัง เราเห็นความเป็นจริงหรือยัง ถ้าเราไม่ยังไม่เห็นความเป็นจริง ก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์อยู่เรื่อยไป ก็เห็นว่าเราเป็นคนแก่คนเจ็บคนตาย แต่ไม่เห็นว่าสภาวะธาตุ มีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาอย่างนี้ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราละวางได้ เราจะไม่ทำอะไรเลยหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ เราก็คงทำหน้าที่ ที่เรามีอยู่นั้นให้สมบูรณ์ที่สุด แต่ทำไป กระทั่งมีปัญญารู้จัก ว่าเราทำไปนี้ก็เป็นของชั่วคราวเท่านั้น ในที่สุดแล้วก็จะต้องจากกันไปทั้งนั้น ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงในวัน อาสาฬหบูรณมีบูชานั้นนะ พระองค์ก็ทรงจี้ ความเป็นจริงสอนพระปัญจวัคคีย์ ถามพระปัญจวัคคีย์ตรงๆเลยว่ารูปนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง รูปนี้คือร่างกายนี้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ รูปนี้ เป็นตัวเราใช่หรือเปล่า พระพุทธเจ้าทรงค้นพบสัจธรรมความเป็นจริงแล้ว ว่ารูปร่างกายนี้มีความเกิดมีความแก่เจ็บตายแตกสลายไปเป็นของไม่เที่ยง ทนอยู่ไม่ได้ในที่สุดจะต้องแตกสลายไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เราลองมาพิจารณาดูอาการของร่างกาย เกิดขึ้นเพราะธาตุดินน้ำไฟลมมาผสมผสานกัน ถ้าธาตุทั้งสี่นี้ไม่ไม่ประสานกันก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมา ถ้าธาตุทั้งสี่นี้ขาดสมดุลกันแล้วในที่สุดก็จะต้องแตกไป ไม่มีใครที่ว่าจะห้ามปรามได้ แม้ว่าเราไม่ต้องคว้าการความแก่ความเจ็บความตายก็ไม่ได้สิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน เราก็ต้องมาศึกษาค้นคว้าตรงนี้พระพุทธเจ้าก็ถามท่านพระปัญจวัคคีย์ ท่านปัญญาโคฏัญญะก็พิจารณาด้วยจิตที่สงบ ในขณะที่ฟังธรรมนั่นเอง จึงเกิด ดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาครั้งแรก คือใจที่เห็นธรรมะนั่นเอง ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งมวลนั้นย่อมมีความดับเป็นธรรมดา สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตก็ตาม เมื่อมีความเกิดขึ้นมาแล้วด้วยเหตุด้วยปัจจัย สิ่งทั้งมวลนั้นย่อมมีความดับเป็นธรรมดา ไม่สามารถล่วงพ้นจากความดับนี้ไปได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เรียกว่าเห็นธรรมะ เห็นสิ่งเห็นธรรมชาติที่มีอยู่เป็นอยู่นี้นั่นเอง หรือพวกเราที่มานั่งภาวนาอยู่นี้ ถ้าเรามีจิตใจที่เห็นชัด ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งมวลย่อมมีความดับเป็นธรรมดา อย่างนี้ก็เห็นธรรมะแล้ว เพราะฉะนั้นธรรมะนี้จึงอยู่ไม่ใช่อยู่ลึกไม่ตื้นอยู่พอดีพอดี ลมหายใจเข้า ไม่ออกก็ตายออกแล้วไม่หายใจเข้าก็ตาย ร่างกายนี้ยังจึงอยู่ได้ด้วยลมหายใจนี้ เรียกว่าธาตุลม ร่างกายขาดธาตุน้ำก็ตาย ขาดธาตุดินก็ตายขาดธาตุไฟก็ตาย ร่างกายของเราเองร่างกายบุคคลอื่น สิ่งทั้งหลายในโลกนั้นแหละ ก็รวมอยู่ว่าสัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขาสัพเพ ธัมมาอนัตตาติ คือสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่จิตของเราที่ยังมีความโลภโกรธหลงอยู่นั้น มีความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นตัวเรา จึงเกิดความโลภจึงเกิดความโกรธจึงเกิดความหลง โลภโกรธหลงนี้จึงเป็นเหตุให้เรานี้มีความทุกข์ องค์สมเด็จพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสลงว่า สอนพระปัญจวัคคีย์ให้รู้จักความเป็นจริงอันนี้ ข้อนี้ จึงเกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาแล้ว พระองค์จึงได้ทรงเปล่ง วาจาว่าอัญญาสีวัตโก วัตโพโกธัญโยท่านอันพระอัญญาโกธัญญารู้แล้วหนอ พระอัญญาโกธัญญารู้แล้วหนอ ซึ่ง แต่ละกับแต่ละการนานนับเป็นแสนเป็นล้านปีเนี่ย พระพุทธเจ้าจะได้มาตรัสรู้สักพระองค์หนึ่ง และนำธรรมะนั้นมาสอนมาชี้แจงจนเกิดพระสงฆ์ขึ้น ถ้าพระพุทธเจ้านั้นไม่ไม่ แสดงธรรมแล้ว พระสงฆ์สาวกก็เกิดขึ้นไม่ได้ ไม่มีปัญญาพอไม่มีบารมีพอที่จะรู้เอง กระทั่งว่าสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้น ภายในจิตใจนี่เองแต่ไม่สามารถรู้ได้ ต้องอาศัยบารมีของพระพุทธเจ้าเมตตาของพระองค์ มาทรงแนะนำสั่งสอน อย่างเช่นพวกเราที่เป็นนักปฏิบัติ ทั้งพระภิกษุสามเณรและก็ฆราวาส ถ้าเรามีความตั้งใจ ในการปฏิบัติแล้ว หาโอกาสหาเวลาในการแสวงหาธรรมะส่วนหนึ่ง ในชีวิตของเรา ก็ไม่ใช่ว่าจะทำยากเกินความสามารถของพวกเรา ถ้าเราตั้งใจอย่างพระ ก็เป็นแนวหน้าแห่งการปฏิบัติ ที่จะแสวงหาเพื่อให้รู้เพื่อให้เห็นสัจธรรมความเป็นจริง ก็มีงานของท่าน คือพระกรรมฐาน พุทโธธัมโมสังโฆหรือกรรมฐานฐานเป็นที่ตั้ง ของการงาน ก็พยายามขวนขวายปฏิบัติ จนจิตใจนั้นมีความสงบ จนจิตใจนั้นมีปัญญา พิจารณาแยกแยะร่างกายนี้เป็นธาตุสี่อาการสามสิบสอง พิจารณาให้เป็นโลกุตตรธรรม เป็นธรรมที่อยู่เหนือโลก พิจารณาธาตุเหล่านี้แหละ ให้เป็นความว่าง มัจจุราชทั้งหลายก็ตามไม่ทัน เพราะศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใส ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราถือนำมาปฏิบัติ มุ่งมั่นในการภาวนาแล้วเราก็จะได้เห็นธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ที่โปรดพระปัญจวัคคีย์ เราก็สร้างสมอบรมวาสนาบารมีทีละเล็กทีละน้อย ปฏิบัติไป หรือฆราวาสญาติโยมทั้งหลายนั้น ที่ได้มีโอกาสมา บำเพ็ญภาวนา มีศีลห้าศีลแปดพยายามปฏิบัติ ก็พอเป็นแนวทางในการจะดำเนินจิตใจ ให้รู้ได้เห็นธรรมะ แม้ว่าจะไม่เห็นชัดก็เริ่มต้น ในการที่เราจะมาเรียนรู้ ในการแสวงหาภายนอกนั้น พวกเราก็ได้ทำกันอยู่เป็นประจำ แต่เราจะคิดไหมว่า ร่างกายนี้เนี่ย ย้อนกลับมาพิจารณาให้เห็นความแก่ความเจ็บความตาย เมื่อถึงวันสุดท้ายในชีวิตของเรา เราจะเอาอะไรไปได้บ้าง ชีวิตร่างกายนี้ก็จะต้องคืนโลกเข้าไป เอากลับไปสู่ธรรมชาติ เราจึงต้องมาแสวงหาธรรมไว้บ้างภายในใจ เมื่อเราพยายามศึกษาค้นคว้า เราเห็นว่า จิตของเราวันหนึ่งนั้น มีความรู้สึกที่เป็นสุข มีความรู้สึกที่เป็นทุกข์ ความรู้สึกที่เป็นสุขเป็นทุกข์นี้ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ให้พวกเราพิจารณา ว่าความรู้สึกที่เป็นสุขนั้นมากขนาดไหนก็เป็นของไม่เที่ยง ความรู้สึกที่เป็นทุกข์นั้นก็ไม่ของไม่เที่ยง จิตของเรานั้นจึงไม่ไปอยู่ที่สุขที่ทุกข์ จิตของเรานั้นจึงอยู่ตรงกลางๆ เมื่อจิตของเราอยู่ตรงกลางนี้แหละ ตรงนี้ เป็นทางดำเนินในมัชฌิมาปฏิปทา มีความเย็น มีความสงบ มีความสะอาด มีความสว่าง เรียกเป็นนิพพาน เราอยู่ที่ทำงานก็ดี อยู่ที่บ้านก็ดี ก็ให้เราสังเกตจิตใจของเรา ในขณะใดใจของเราว่างจากความโลภโกรธหลงนั้น ตรงนั้นเราเป็นนิพพาน เป็นความดับ เป็นความเย็น ดับร้อนก็เกิดความเย็นขึ้นมา เพราะฉะนั้นนิพพานนี้จึงมีได้แม้แต่ฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย เมื่อมีสติมีปัญญารู้เท่าทัน ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมอารมณ์ที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรารู้เท่าทันแล้ว จิตใจมีปัญญาและรู้เท่าทันนิพพานก็เกิด นิพพานน้อยๆก็เกิดขึ้นมาภายในใจทุกคนเท่านั้นแหละ ถ้าพวกเราไม่มีจิตใจที่เย็นกันบ้างสงบกันบ้าง ก็จะกลายเป็นโรคประสาทกันไปหมด แต่นี่พวกเราก็มีความสงบระงับอยู่ส่วนหนึ่ง เมื่อเราพยายามมาปฏิบัติอีก ทำจิตใจของเราให้เย็นมากขึ้นไปอีก เราจะเห็นได้ว่า ความสุขอันเกิดจากความสงบนั้นเป็นอย่างไร ปีติอันเกิดจากจิตที่มีความสงบ มีความระลึกรู้ที่ลมหายใจเข้าที่ลมหายใจออก เกิดปิติเกิดความสุขขึ้นมา ก็จะเกิดความเปรียบเทียบกับความสุขความสงบภายนอก จะมีความแตกต่างกัน เมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราศรัทธาเราจะมากขึ้น การศึกษาการค้นคว้าในพระพุทธศาสนาจะมีมากขึ้น พวกเราจึงเรียกว่าปฏิบัติบูชา พระพุทธเจ้า ปฏิบัติบูชาพระธรรมเจ้า ปฏิบัติบูชาพระสังฆเจ้า เพราะพวกเรานั้นเป็นโอกาสโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบกับพระพุทธศาสนา มีร่างกายที่ดีสมบูรณ์ เมื่อเรามาศึกษาดู พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาเอกของโลกเนี่ย ทรงสอนหนทาง ที่จะให้ใจของเรานี้ออกจากความทุกข์ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะหลีก มาปฏิบัติมาบำเพ็ญเป็นเพศนักบวชสมด เป็นฆราวาสแม้ว่าเรามีหน้าที่การงานอยู่ ก็ให้เราดำเนินสติ ในการภาวนาควบคู่ไปกับการงานด้วย เมื่อเรามีโอกาสมีเวลาว่าง สักขณะหนึ่งก็ให้เรามากำหนดรู้ลมหายใจ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกพักจิตของเรา สักห้านาทีสิบนาที ในเมื่อเรามีเวลาว่าง เราก็มีสติอยู่เสมอในการงานนั้น ก็ว่าเป็นการปฏิบัติ ภาวนาเหมือนกัน เมื่อมีโอกาสเวลาว่างจริงๆแล้วนั่นแหละจึงมานั่งสมาธิ มารวมความรู้สึกของเรา เอาไว้ ที่เดียว เพราะวันหนึ่งวันหนึ่งพวกเรานั้นรับอารมณ์ ที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจซะมาก จนว่าสมองนี้ ก็ถูกใช้ไปจนเกิดความมึนความงง แต่เมื่อเรามารวมจิตของเราให้สงบ ก็เป็นการพักผ่อนทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทำให้ระบบประสาททั้งหลายนี้คลายคืนออกไปได้ เกิดความว่างเกิดความสงบ เป็นการพัก ร่างกายและจิตใจได้อย่างดีที่สุด สำหรับ ที่เราจะใช้ในการทำงานของเรา เมื่อสมองของเรานั้นมันว่างไปแล้ว เราก็จะสามารถคิด นำไปคิดในเรื่องการงานได้อีก หรือนำมาคิดพิจารณาถึงความเป็นจริง ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งมวลย่อมมีความดับเป็นธรรมดา เราก็จะได้เห็นธรรมะ อย่างท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ที่ได้มีดวงตาเห็นธรรม ในคราวนั้นพระพุทธเจ้าตรัสสอนแล้วแหละ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรก ในวันอาสาฬหบูรณมีบูชา ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำ กลางเดือนแปดนี้ เวลานี้ผ่านมาแล้ว สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด ปีจากพระพุทธเจ้านิพพาน ตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นน่ะ พระองค์ก็อายุ ยี่สิบเก้า มาปรินิพพานก็อายุ แปดสิบ ผ่านมา ก็เกือบเกือบที่ว่า จะ สองพันหกร้อย ปีเนี่ย ธรรมะของพระพุทธเจ้านี้ก็ยังอยู่ พระพุทธเจ้าคือพุทธะคือผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นยังอยู่ สงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติตาม ก็ยังมีอยู่ อย่างพวกเราทุกคนจิตทุกดวง ที่มีโลภโกรธหลงมาหุ้มห่อนี้ เรารวมใจมาด้วยศีลสมาธิปัญญา เราพิจารณา ในสกลกายของเราเดี๋ยวนี้แหละ ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว เกิดแสงสว่างขึ้นในใจ ใจทุกดวงก็เป็นพระสงฆ์ เมื่อใจทุกดวงเป็นพระสงฆ์แล้วเนี่ย พระธรรมก็เราก็เห็นชัด พระพุทธเจ้าเราก็จะเห็นชัดว่า สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานั้น ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกจริง ตรัสรู้จริงแสดงธรรมแล้วมีพระสงฆ์เกิดขึ้นจริง พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกแน่นอนที่สุด เพราะอะไร เพราะความยืนยันนั้นมันเกิดขึ้นในใจของเรานั่นเอง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิจึงชัดแจ้งอยู่ในใจไม่หวั่นไหว ศรัทธาจึงมีความมั่นคง ในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ อันนี้เรียกว่าปัญญาเกิดจากการภาวนา แต่พวกเรา ที่เริ่มต้นในการปฏิบัติ ที่มีทานมีศีลมีภาวนานี้ ก็เป็นหนทางเดินไป ที่จะได้เห็นธรรมะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ปฏิบัติมาอย่างพวกเราเหมือนกัน ทรงสร้างบารมีมาตั้งแต่เป็นฆราวาสญาติโยมนี่แหละ เป็นผู้มีทานมีศีลมีภาวนาในบางครั้งบางโอกาส ต่อต่อมาการภาวนานี้ก็มากเข้ามากเข้า สร้างบารมีมา จนในที่สุดพระองค์ก็มาตรัสรู้นำธรรมะมาสอนแก่พวกเรา ซึ่งพวกเราทุกคนได้มีจิตศรัทธา เลื่อมใสเสียสละเวลาความสุข ความสบายทั้งหลาย ได้เดินทางมา ปฏิบัติธรรมปฏิบัติบูชา ในวันนี้ ก็ขอให้มีความตั้งใจ ของพวกเราทุกคน ด้วยบุญวาสนาบารมี ของพวกเราที่ได้ตั้งใจมา ด้วยอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และความดีของญาติโยมนั้นจงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พวกเราทั้งหลายนั้น ปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ จงได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยกันทุกๆท่านเทอญ